สวัสดีครับอยู่ในรายการแกล้งทำไมแล้วเพื่อนจะแกล้งทำไมวะ ทุกคนที่แกล้งผมใช่ใครเหรอครับ ตี คนนี้มันลูกวงการคนนี้ครับคนนี้แม่งตัวเด็ดของเรื่องเลยแบบตัวเด็ดๆของเรื่องเลยอะ ทูน ตัวเด็ด นั่นแหละพร้อมกันเลยปั้ง พร้อมแล้วย้อนเวลาไปดูนะครับฟู ตีอย่างแรกนะ ผมกลัวแมงมุม กลัวมากแล้วไปกลัวธรรมดา ตีแล้วมันมอบแมงมุมให้ทูน แล้วทูนกันจะมอบแมงมุมให้ผมไงแล้วผมแบบเป็นเด็กแบบตั้งใจเรียนนะ เออเด็กตั้งใจเรียนแต่ก็ขยันทำงานด้วยนะเป็นผู้ช่วยฟารุครับ แบบทำงานอยู่ดีใช่ไหมทูนเรียกผมว่าฟารุ เรียกดังๆอ่ะแต่ไม่ดังมากนะ ทูนกำอะไรไม่รู้มาใส่มือผมอ่ะ แล้วผมก็หลับตานะตอนนั้นแบบเบียร์สไปเดอร์แมนอ่ะมีเซลก็คือแมงมุมอ่ะเอออะไรมันคือแมงมุมอ่ะ มีเซลแมงมุมก็คือแมงมุมอ่ะ ตอนนั้นมันจะให้ใช่ไหม แล้วทูนแบบตอนนั้นแบบใส่ตอนแบบ เหมือนแบบ หัวเราะอ่ะแล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ออกมาทุกคนส่งเฮลิคอปเตอร์ดูแมงมุมอ่ะ ลืมบอกนะ ตอนนั้นแบบผมมองดีๆมันคือตัวอะไรวะแต่ผมต้องบอกอีกอย่างนึงคือแมงมุมตรงนั้นน่ะตายแล้ว มันตัวเล็กมากทุกคน ผมเลยลองส่องดูดีๆลองดูดีๆ มันคือแมงมุม ผมรีบรีบปัดทิ้งคุณรีบปัดทิ้งเลยไฟมุกเกนใส่มันอ่ะ ปัดทิ้งปัดทิ้งเลยนะแบบผมลุกออกจากโต๊ะเลยอะเกือบล้มอ่ะ จบครับแค่เนี้ย คลิปนี้เรียวไทม์ไม่ตัดต่อ